สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOTTY Channel นะครับ วันนี้ครับก็จะมาสอนนะครับ วิธี การซื้อของนะครับ ซื้อไอเทมในเกม AlienWorlds นะครับ และการขายนะครับ สมมติว่าเราได้ของมาเราจะขายยังไงนะครับ ในเกม AlienWorlds นะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำเพื่อนๆในการแลกเหรียญ TLM ในเกมนะครับ เป็นเหรียญ WAX นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมก็ ตอนนี้ก็มี WAX อยู่ เหรียญ WAX อยู่ตอนนี้ 10.66 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ เหรียญ TLM ในตอนนี้ไม่มีครับ มันก็เลยไม่โชว์นะครับ ก็ วิธี ขายของหรือซื้อของในเกมนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ DApp นะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลือก Atomic Market นะครับ เพื่อนๆต้องเข้ามาใน เบราว์เซอร์ของ w e c a Wallet ก่อนนะครับ ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ w e c a Wallet นะครับ แล้วก็มา DApp นะครับ แล้วก็ให้เลือก Atomic Market นะครับ กดเข้าไปใน Atomic Market นะครับ หลังจากกดเข้ามาครับ เราก็เนี่ยมันจะขึ้นให้ X Cookie Accept แล้วก็กดไปครับไม่เป็นไร แล้วเมื่อเรามาถึงหน้านี้นะครับ เรามาถึงหน้านี้ ให้เรากด ด้านซ้ายมือครับ ให้เราดูนะครับ ให้เราเลือกนะครับคำว่า Alien World นะครับเนี่ยครับเกม Alien World เรากดนี่เจอแล้วครับเรากดติ๊กไปเลยครับ Alien World นะครับ เมื่อเรากด Alien World เข้ามานะครับ คราวนี้ ตรงนี้ครับเรายังไม่ล็อกอินนะครับ ให้เรากดล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เราเลือก w e c a Wallet นะครับ กดเข้าไป นะครับเนี่ยมันก็ล็อกอินขึ้นมาเรียบร้อยครับแล้วก็บอกครับว่าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 10 เหรียญนะครับ คราวนี้ เราต้องการจะซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมครับ การขุดเครื่องมือขุด ผมในที่นี้ผมจะมาซื้อเครื่องมือขุดนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือก Tool World นะครับ ซื้อเครื่องมือนะครับ มันก็จะโหลดครับ มันก็จะขึ้นหน้าเครื่องมือขึ้นมานะครับ ขึ้นหน้าเครื่องมือขึ้นมา อ้าว นะครับ คราวนี้ ผมจะซื้ออะไรดี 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 ผม search หา มีไหม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะ ผมอยากซื้อ ไปไหนแล้วมันชื่ออะไรแล้ววะ ผมจำชื่อไม่ได้อะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ นี่ผมอยากซื้อตัวนี้ Standard Capacity ผมก็ พิมพ์ search ไปเลย S T A N D A R T Standard A R D A R D Standard C A P อะไรเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่ครับเพื่อนๆ นี่มันขึ้นมาแล้วตรงนี้ ผมอยากหา standard ครับ ผมก็พิมพ์ชื่อลงไปครับ S T A N D A R D Standard C A ครับ มันก็ขึ้นมาแล้วครับ Standard Capacity นะครับ ผมก็ เลือกครับ ผมจะซื้ออันไหน ผมซื้ออันนี้แล้วกันครับ อันนี้ผมหน้าม้ามาครับ ตัวของผมเองผมมาตั้งขายไว้นะครับ ผมกดซื้อ อันนี้นะครับ ผมกดซื้ออันนี้ครับ มันก็ถามครับว่าเราชัวร์ไหมนะครับ จะซื้ออันนี้เราก็เข้าใจไหมนะครับ เราก็บอก เข้าใจนะครับ ก็ซื้อครับ นี่เจ้าของคนขายก็คือ B31 RC ก็คือผมเองนะครับ ผมก็กด ซื้อไปครับ เห็นไหมครับ ก็รอครับ รอแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ มันก็บอกยืนยันนะครับ ว่าจะซื้อราคานี้เท่านี้นะครับ แล้วก็ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ก็ กดหาที่ง่ายๆครับ รูปเล็ก รถแท็กซี่ครับ กด approve ก็ เรียบร้อยครับ ขึ้นโค้ด เราก็รอแป๊บนึงครับ ให้มัน confirm ขึ้นเรียบร้อยครับ อันนี้ เราก็ซื้อของมาได้เรียบร้อย เราก็กลับมาดูครับ ที่หน้ากดมาดูที่ NFT ครับ ของเรา นะครับ ว่า ของเข้ามาหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ ก็ของก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ คราวนี้ถ้าเราจะขายแล้วยังไง ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ไปที่ Atomic Market นี่แหละครับ กดเข้ามาที่ Atomic Market นะครับ แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ เมื่อเราล็อกอินเห็นไหมครับ ลูกศรเล็กๆ ตรงนี้เรากดเข้ามานะครับ เรากดมาที่ Inventory นะครับ กดเข้ามา เมื่อเรากดเข้ามาใน Inventory นะครับ มันก็จะโชว์ครับนี่ครับ มันก็จะโชว์เครื่องมือของเราทั้งหมดครับ ที่เรามี สมมติว่าเราอยากจะขายอะไรครับ สมมติเราอยากจะขายอันนี้ที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ มากดติ๊กที่ list on market นะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็ตั้งราคาครับว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะบอกครับว่าราคาต่ำสุดในตลาดตอนนี้ครับ8 WAX นะครับ ราคาต่ำสุดในตลาดตอนนี้คือ8 WAX ก็เพื่อนๆอยากตั้งเท่าไหร่ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนๆอยากตั้งเท่าไหร่นะครับ เมื่อกดตั้งราคาเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็เลื่อนมาข้างล่างครับ ก็กด confirm นะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่าเขาจะหักเงินนะครับ ก็เนี่ยเราสมมติว่าเพื่อนๆตั้งไว้10 WAX นะครับ เขาบอกว่าเขาจะหักเนี่ยครับ ทั้งหมด เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือ เขาจะหักออกไป 2.21 นะครับ ตรงนี้เราก็จะเหลือ เขาหักไป5%นะครับพูดง่ายๆหักไป5%ตรงนี้เราก็เหลือ 9.5 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็คือเงินที่เราจะได้คือ 9.5 ถ้าเราตั้งขาย10นะครับ ก็แค่นี้ครับ การซื้อของขายของ ของตัวเกมนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะเล่นเกม กันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ ขอให้ได้ drop ของดีๆนะครับ จะได้ ตั้งตัวได้ไวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ